สวัสดีค่ะ อุ๊ย ทุกคนแบบจำเราได้หรือเปล่า ห่างหายไปนานเลยนะคะ กับการทำคลิปเนาะ ก็วันนี้เลยแบบลองกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคิดถึง moment ในการทำคลิปนะคะ ก็คือจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนี่ เป็นกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องสุ่ม figure ชินจังแบบนี้เลยเนาะเขาก็จะมีแบบว่าให้สะสมมาทั้งหมดเจ็ดแบบนะ จะมีตัว secret นะคะหนึ่งแบบแล้วก็ เป็นตัวธรรมดาหกแบบเนาะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะ จะมีมาทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะคะ กล่องแรกนะคะนี่จะเป็นแบบนี้เลย สองสี่หกเจ็ดนี่เจ็ดแบบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากล่องแรกเราได้อะไรเนาะ คือไม่ได้มี moment แบบว่าทำคลิปรีวิวแบบนี้นานมาก นี่กล่องแรกนะคะ ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย เราได้ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้คือตัว secret หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่น้องเป็นตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาแกะให้ดูเนาะว่าเป็นแบบไหน เขาจะมาพร้อมนี่เลย น้องทีวี นี่น่ารักมากอ่ะ คนอันนี้คือแบบ น้องเป็นทีวีเปิดได้ไหม แบบนี้นะคะแล้วก็จะมี ตัวน้องชินจังอยู่ข้างใน ฉีกเลยแล้วกันเนาะ นี่น่ารักน้องก็คือนั่งกิน เหมือนนั่งกินช็อกโกบิ แล้วฝาน้องล่ะตัวช็อกโกบิอยู่ไหนล่ะ <laughs> อ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้ เกือบทิ้งแล้วนี่ จะเป็นแบบว่าแท่นช็อกโกบิแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราประกอบให้ดูนะ เปิดมาก็ ความ so cute ทำให้เหมือนก่อน <laughs> แล้วก็อันนี้ น่ารัก นี่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนก่อนเนาะ มาเปิดกล่องต่อไปกันเลยว่าเราจะได้ชิ้นไหน กล่องต่อมานะคะเป็นอันนี้ เราจะแบบไม่สุ่มดูใบไหมทุกคนก็คือยังไม่ดูใบเราจะมาแกะ กันก่อน เดาไหม เดี๋ยวนะขออนุญาตคำ เป็นก้านๆ เอ เป็นเหลี่ยมๆอ่ะทุกคน เราคิดว่าเราได้ตัว ได้พัดลมมั้งอันนี้เดานะเดี๋ยวมาแคบพร้อมกันว่าเป็นอะไร อุ้ยถูกด้วยนี่นะคะเป็นพัดลม แล้วก็ น้องก็คือแบบท่าเกาะพัดลม น่ารักมาก เดี๋ยวนะขออนุญาตเอาใบออกมาก่อน นี่นะคะใบที่ได้ เขาจะเป็นท่ายังไงนะ อ๋อมันมีตัวล็อกทุกคน นี่แบบนี้อุ้ยน่ารักจัง นี่น้องจะเกาะพัดลมนะคะน่ารักมาก ตัวที่สองอุ้ยถ้าคลิปนี้นานก็คือต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เพิ่งกลับมาทำเนาะก็เลยจะแบบไม่ชินไม่คล่อง ต่อมากล่องต่อมานะคะ เราจะได้เป็นอะไรนะ เราจะมีสิทธิ์ได้ secret บ้างไหมอะ แอบอยากได้ เรายังไม่ดูใบนะคะ เรามาเดากันก่อน เท่าที่คลำดู ตัวนี้แน่เลย ชินจังป่วยแน่นอน เดี๋ยวมาฉีกพร้อมกัน ปืดนี่ โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ น้องก็คือได้น้องนอนป่วยนะคะ ไว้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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบทำแบบชิ้นส่วนกระจุยกระจาย ดู detail น้องดีแล้ว อันไหนคือหมอนนะเอ้ย ด้านนี้เหรอคือหมอนเหรอ เฮ้ยน้องอ๋อ น้องหุ่นคอ น้องจะเป็นลักษณะนี้ทุกคน แล้วก็มีมีอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะเราขอดูใบปิดก่อน อ๋อใช่ แล้วก็มีผ้าห่ม ครอบน้องอีกทีหนึ่งห่มไป แล้วก็มีไอ้เจ้านี้ อ๋ออ๋อ มันต้องล็อกกับคิ้วอ้าวประมาณนี้น่ารักมากทุกคนดูสิ <laughs> ตัวที่สามผ่านไปนะคะ มา ไปตัวที่สี่กันต่อเลย นี่นะคะ กล่องที่สี่ปึ๊บ ได้เป็นอะไรนะ ขอเดากันนะ เราต้องได้เป็นอันนี้แน่เลย เรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็น น้องห่มผ้าอีก น้องนอนจับนาฬิกา ปึ๊บ แน่ ซื้อหวยทำไมไม่ถูกก่อน น้องมีนาฬิกามาด้วย เฮ้ย น่ารักจังเลย คลิปนี้ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องดูแบบว่า ประกอบ น้องจะเป็นนอนคว่ำแก แล้วก็ผ้าห่ม ห่มหัวน้อง แบบนี้ อ๋อ แล้วก็แบบ อย่างนี้ค่ะ อ่า กดนาฬิกาปลุก น่ารักมาก อันนี้ตัวที่สี่แล้ว ตัว secret จะออกไหมล่ะ เรายังคงรอตัว secret นะคะ ทุกคนกล่องนี้เราจะได้ไหม ตัว secret นะ นี่ปิด เอาใบเฉลยคือแบบหลบไว้ก่อน อ่า ตัวที่ห้าเรารู้สึกว่าเราจะต้อง ได้ตัวนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นชินจังกับฮิมาวารินะคะ เรามาดูซิว่าแบบเราจะทายถูกหรือเปล่า ชึบ อ่า ใช่ไหม โอ้ยน้องมีแมวกับแบบว่าถือหมีอ่ะ หมดหรือยังนะ แกะ น่ารักมากทุกคน ฮิมาวารินะคะ แล้วก็ ชินจัง ชินจังก็คือแบบเหมือนเล่นเล่นตุ๊กตากับน้อง เดี๋ยวขออนุญาตจัดท่าก่อน แบบนี้ฮิมาวาริก็นั่งแบบ อืม น่ารักเนาะ นี่ <laughs> โอเค ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว secret จะออกไหมนะทุกคน secret น่าจะเป็นแบบว่าตัวนั่งบนโต๊ะเครื่องแป้งไหมอะตอนนี้ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าออกไปห้าตัวแล้วลุ้นเหลือสองตัวนี้ เราจะได้อะไรอยากได้ secret แต่ได้ชิโร่ก็โอเคนะ เท่าที่จับจับแล้ว เราคิดว่าเราได้ตัวนี้ กล่องนี้ก็คือแบบนกไปเลยค่ะ ไม่ได้ secret นี่ไงไม้กวาดโผล่มาแต่ไกลอุ้ยได้ชิโร่น่ารัก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องแบบพยายามดูให้หมดก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะแบบทิ้งช็อกโกบีอันเมื่อกี้อีกอ่ะ อันนี้คือใบของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะจัดท่าจัดทางให้น้องเนาะ ให้เหมือนใบ อ่ะ ชินจัง แล้วชินจังตั้งยังไงอ่ะ ตั้งได้ไหมเนี่ย เหมือนจะตั้งไม่ได้เลยทุกคน มันน้องตั้งไม่ได้อ่ะ จริงๆน้องจะต้องมีฐานนะ แต่เขาไม่ให้ฐานเรามา แอบเศร้า แต่ไม่เป็นไรชิโร่น่ารักก็คือให้อภัย อืม น้องจะเนี่ยมันมีรูเหมือนมีแบบว่าต้องมีฐานอะแต่ว่ามันไม่มี จัด เจ้าตัวที่ปัดฝุ่น หรือว่าเราเอาที่ปัดฝุ่นในการค้ำน้อง ได้ไหม แต่น้องก็คือแบบตั้งไม่อยู่จริงๆ เดี๋ยวนะ โอ้ น้องตั้งไม่อยู่ เศร้าเศร้าละหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ชิโร่ก็คือจะคาบที่ตักขยะ ปึ๊บแบบนี้นะคะอารมณ์ประมาณนี้ นี่เป็นตัวนี้ ขออนุญาตเอากล่องมาพิง เป็นแบบนี้เลย น่ารัก แต่ว่าแบบเสียดายว่าคือน้องตั้งไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวเราจะ อ่าพาดู จะรีวิวให้ครบเลยนะคะ จะได้เอามาวางรวมกันเนาะ นี่นะคะก็คือเซตนี้เลยนะ ที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือได้ตัวธรรมดาหมดเลย ตัว secret ไม่ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เอ่อ น่ารักไหมทุกคนน่ารักเนาะ จะบอกว่าน้องน่าจะเป็นงานจีนนะคะ ก็คือไม่ใช่แบบว่า งานแบบลิขสิทธิ์มันจะแบบค่อนข้างเนียบกว่านี้เนาะ แต่อันนี้จะเป็นงานจีน แต่โดยรวมอะแบบความน่ารักคือแบบเออโอเค ให้อภัยได้นะคะ ใครสนใจก็แบบลองไปหาซื้อดูนะ วันนี้ก็ต้องแบบไปก่อนแล้วนะคะ ก็ ฝากแบบว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือแบบกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราก็ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะ ส่วนสกุชชี่อ่ะคือเราจะบอกว่าเราอ่ะยังขายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราไปขายใน ไอ จี เนาะไม่ได้มีเวลาแบบว่าทำคลิป แต่จากนี้ก็คือจะพยายามหาเวลาว่าง มาทำคลิปลงให้ด้วยนะคะ เผื่อแบบว่า บางคนอาจจะแบบคิดถึงอย่างนี้เนาะ ก็วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายนะ